ที่นั่น น่าสนใจนะ
พักกองไหม
เมื่อไหร่ดี พรุ่งนี้ สถานที่ ก็ต้องที่นี่สิวะ
เออ
แล้ววะ
เฮ้ยไหนวะ
โอ้โหเพื่อน
เออ
ตัวงี้วะ
ก็อย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย การที่ตูอีกกี่ตัวแล้ววะ
รอ
ก็ทำไมทำอย่างเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวรอไอ้เรือพร้อม
อือฮึ
ไอ้
จะดูกันทำไมวะ
ดิ
ลองให้หายมั้งดิ
เคยลองเฉย
เออสักครั้งไม่เป็นไรหรอก
ใช่เหรอวะ
ลองให้รู้ก่อนด้วย
มันดีตรงไหนวะเท่นะเว้ยมันเท่นะเว้ย
เออ
ไม่ลองเขาจะรู้เหรอ
เออดูดีดูดีดูดีเหม็นออกไอ้เหี้ย
ลองไงเหม็นไม่กลัวหอมมาตาย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะ
ตามใจมึงดูเรื่องของมึง
ไม่คิดจะลองสักครั้งเหรอ
เดี๋ยวเราเพื่อนมันสูงอ่ะ
อืม
ประจำอยู่แล้ว
ให้พิมพ์ดูดลองก่อนไหมล่ะ
นี่ไง
เออพิมพ์ดูดลองทีเลย
โอ้ยอย่าเลย
เอาเปล่า
เยอะแล้ววันนี้
โอ้โหอะไรวะแม่ง
ให้ไฮอ่ะดีแล้ว
เออถ้าเกิดมึงคิดจะลองก็ลองไปเลยเว้ย
เข้าหาเพื่อนเข้าสังคมได้นะเว้ย
เนี่ยอยู่ที่มือกูแล้วเนี่ย มึงก็แค่เอาปากดูดแค่เนี้ย
ก็ซีด
แล้วเนี่ย
ไม่มันดีตรงไหนกูอยากรู้
มีมะเร็งไงถึงจะดี
มะเร็ง
มีมะเร็งไงถึงจะดีคิดดูดิคนดีๆมีมะเร็งปะล่ะไม่มีหรอก
เขาขยายปอดไปเว้ย
เข้าใจปะล่ะ
พวกมึงคิดอะไรแปลกๆ
เอ้าอะไรวะคนมันดูดมันก็ไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็
มันไม่ดีแล้วเขาจะขายทำไม
สังคมเดี๋ยวนี้ก็ดูดกันหมดอ่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่น เฉพาะวัยรุ่นเหรอที่ดูด
คนแก่
ไม่หรอก
คนแก่
ก็ดูด
ทั่วไป
ดู
เออ
เกิดมาต้องลองสักครั้งเว้ย
แต่มันดูดแล้วตายเร็วนะเว้ย
กับเพื่อนกับฝูง
แล้วตอนนี้ก็
ไม่เกี่ยวหรอก
คนแก่
ตายแล้ว
ตายคนแก่ตายไปดิ
อากงยังดูดเลย90 กว่าแล้วไม่ตายเลย
เป็นมะเร็งเปล่า
ไม่เป็นด้วย
แข็งแรง
ปล่อยเขาดีปล่อยเขาไปเถอะ90อ่ะ เป็นกูกูลง
ไอ้สัตว์ใช่อากงกูทั้งนั้น
ฮะทำไมอ่ะ
อยู่ก็ดีไม่ใช่เขาทำไม ว่ากูไม่อยากบวช
อ๋อ
แล้วนี่พวกมึงจะไปไหนกันต่อบวชดิกูอยาก
ไม่รู้อ่ะ
นั่งเล่นแถวนี้ก่อน
เออชิวๆสบายสบาย
ไอ้ฟิล์มไม่รอแฟน ไอ้แพรวไงห้องเจ็ดที่มันจีบอ่ะคบกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
กูไม่ลองเว้ย
เออ
เงียบเงียบอย่างนี้นี่ยังไง
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยยังจีบอยู่เลย
ใช่เหรอวะไอ้นั้นเห็นยังอยู่เลยอยู่ด้วยกันอยู่เลย
เฮ้ย วันไหนมั่วแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอเมื่อวานน่ะ
เมาแล้วล่ะเมาแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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 
เอาไปเลยเป็นตัวดิ
ไปแล้ว
ก็ดูดเยอะไป
นี่เหรอ
อืม
แล้ว
เออน่ามึงหยิบมึงก็ต้องลองเว้ย
เออ
มันอยากลองกูไม่อยาก
มันไม่ได้อยากลองอะไร
อยากลองไงล่ะกูอยากดูด
เฮ้ยแต่มันไม่ดีนะเว้ย
เอ้าก็กูดูดมาแล้วลงทุนแล้วเอาให้สุดดิ
เออ
ลงทุนมาเป็นหลายพันละ
ทิ้งได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
อยากลงน้ำ
มันไม่ดีนะเว้ยกูไม่อยากให้เพื่อนมันติด
อยากลงน้ำไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
มึงก็ลองสักครั้งดิ
เออลองถ้าเกิดมึ
ก็รู้มันก็ดีเหมือนกันแหละ
ก็กูรู้ว่ามันไม่ดีไงกูถึงไม่ดู
งดูดครั้งแรกมึงไม่ติดมันก็เท่ากับมึงเข้าตัวไปแล้วอ่ะเออ
พอ
เฮ้ยอยาเลย
ดูดไม่เป็นไรหรอก
มึงมานั่งดมไฟอย่างเงี้ย
เอาไงเนี่ยกูจะหมดแล้วเนี่ย
เอาเลยเชิญ
แก้เครียดได้นะเว้ยต้องลอง
หัวมันจะโล่ง
ดูไอ้ฟิล์มดิ
งั้นกูขอตัวก่อนละกัน
อ้าวอะไรวะไปแล้วเหรอเออเออ
โชคดี เออ
มึงงอน
โชคดี
เฮ้ยเออเจอกันเจอกันเจอกัน
เหรอเนี่ย
แม่กูเรียก
มึงงอนไหมเนี่ย
บ้าบ้า
เฮ้ย
อย่าคิดมากนะเว้ย
เออไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนเจ็บกูก็เจ็บ
มันจะรีบไปไหนวะ
เออ
มันวะ
กูก็ไม่รู้มันว่ะ
วันนี้มันเป็นไรวะเนี่ย
เออ
เอา แล้วก็ เอาบุหรี่กล่องหนึ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เห็นรถนี่แม่งก็มาจังเลย
เรือ
เออเรือ
เออ มาดู
กูไม่คอแข็ง
ลองไหมล่ะ
การโชว์ skill ดิกัส
อืม
หนึ่งทีหนึ่งที
คำดูดได้ไม่ได้เว้ย ไม่ยากเลยอะ
เท่อะ
มันเท่ตรงไหนวะ
เฮ้ย
เฟี้ยวอ่ะ
ไม่ทำได้ไง
เฟี้ยวนะเว้ย
เท่เท่ ดูดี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 
เออ กล้าเปล่า
พวกมึงมันไม่เหม็นกันเหรอวะ
มึงก็ลองลองมาดิ
มึงก็คิดว่ามันหอมดิ
เหม็นไม่เคยดูดเหรอ อืม
มึงคิดว่ามันหอมหน่อย
มึงไม่ลองก็จะรู้ว่าเหม็นหรือหอมอ่ะ ก็เหมือนแบบมึงฉีดสเปรย์อ่ะ
เออ
แต่มันคนละกลิ่นกันเลยนะเว้ย
มันติดตัวเหมือนกันไหมล่ะ จริง ดูดแล้วมันจะเท่เฟี้ยวเว้ย
แต่ทำให้มึงตายเร็วขึ้นนะเว้ย
อ๋อคนดูดแก่ๆไม่เห็นตาเลยอากงกูอะ
อืม
แก่90จะไม่เห็นตาเลยที่ดีดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตาย
อ้าวแช่งกงกูเลยเหรอ
ใจใจดิ
เออ
ดูดไปเลยเพื่อนก็เพื่อนก็ดูดกันหมดแล้วเนี่ยทั้งกลุ่มเลย
อืม
ดูดทั้งกลุ่มอ่ะคิดดูเด็ก
เออดูดี
มีเด็ก อย่างนี้แค่6 คนเองกลุ่มเนี่ยเรา
เออต้องใจหน่อย
แต่มันไม่ดูดมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่หว่า
ไม่เว้ยแต่พวกกลุ่มพวกเราอ่ะมึงคิดดูดิว่าดูดกันหมดแล้วอ่ะ
เท่นะเว้ย
เหลือมีเพื่อนที่ไม่ดู
แล้วมึงคิดว่ามึงจะไม่ดูดบ้างเหรอใช่ป่ะ
สักครั้งหนึ่ง
แต่กูสัญญากับแม่ไว้แล้วอะ
เออไม่มีคนบอกหรอก
ต้องเอา
แม่ง
แม่
จากแม่เลยวะ
ไม่รู้ว่ามึงดูดก็ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่รู้หรอก
เนี่ยเดี๋ยวพวกกูก็ช่วยช่วยกันปิดก็ได้พวกกูก็ไม่มีใครรู้พ่อแม่กูไม่รู้
เออ
ในบ้านมึงก็ไม่ต้องดู
เออ
แต่กูโกหกไม่เก่งนะเว้ย
ก็ไม่ต้องโกหกก็เงียบๆไปดิ
เอาไงเราไม่ลองเนี่ย
สักนิด
อืม
พี่กัดยืนแล้วอ่ะ
ดิดไหมล่ะ
หนึ่งทีอ่ะ
ทำไมเนี่ยตรงอ่ะ เข้ากับเพื่อนเนี่ยดูทุกคนเนี่ยมึงดูคนเดียวอ่ะได้ไงวะ
กล้าหน่อยดิวะ
เออ
ดูดีดูดีดูดี
เอาไง
เอาไว้ก่อนดีกว่าวะฝนก็จะตกแล้วเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้โหรีบกลับอีกแล้ว
ผมจะรีบกลับอีกแล้ว
รีบกลับอีกแล้ว
เมื่อวานก็กลับไวนะเว้ย
เฮ้ยอย่าไปล้างมันอย่าไปล้างมัน
กูนัดกับแม่ไว้
ตกเออ
ไปไหนวะ
กูต้องรีบไปเก็บเสื้อเนี่ยฝนจะตกแล้วเนี่ย
เอาเถอะเอาเถอะปล่อยเขาไปเถอะ
เดี๋ยวกูไปก่อนแล้วกัน
โอเค
โชคดีเว้ย
เฮ้ยเจอกัน
เออโชคดีโชคดีเอ้ยเจอกันเจอกันเจอกัน
โอเค
รีบมาเลยเว้ยพรุ่งเนี้ย
เฮ้ยเจอกันบ๊ายบาย
เออ อืม
แม่งรีบกลับทุกวันเลย
เออว่ะ
รีบไปไหนวะ
เขาเด็กดีปล่อยเขาไปเถอะ
วันนี้เราไปตีดีกว่า
ตี
เด็กหน้าผับ
ได้
เมื่อวานได้ข่าวว่าเปรี้ยว
ไอ้ยะ ใครเปิด
ได้เปิดเอง
อ้าวแล้วฟิล์มมา
มันกัดจะฮุบนิวแลนด์ทั้งหมด เคยมาทาบทามพี่สองสามหนจะขอซื้อบาร์พี่ แต่พี่ไม่ยอม มันก็เลยส่งคนมาป่วนอยู่เรื่อย แดงมาก็ดีแล้วจะได้ช่วยพี่อีกแรง แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ นี่พี่ก็ว่าจะไปหาอีกสักสองสามคนมาช่วย
ว่า สุดยอดว่ะ
จังหวะที่มึงเข้าไปเปิดแม่งโคตรสวยอ่ะ
กูอะเท่สุดเลยไอสัตว์กูอะเท่สุดเลย
ถุยไอ้สัส
คุยเรื่องอะไรกันวะ
แม่งออกโคตรสวยอ่ะ
ฮะ
คุยเรื่องอะไรกันวะ
เรื่องที่ตีเมื่อวานไง
มีเรื่องกับกลุ่มเนี่ย
ใคร
กูอ่ะกูกับคนน่ะ
เฮ้ย เสื้อมึงคุ้นๆนะเนี่ย
แยกกับอิดมา ดูเลยไม่แลกกันเลยเนี่ย
บอกแล้วว่าผัดกันใส่
แหมเหี้ยนอนด้วยกันใส่ผิดตัวก็บอก
ถุย
อยู่
เป็นไร
มึงนอนด้วยกันเนี่ย
เฮ้ย บ้าบ้าบ้าไอ้เหี้ยฟิล์มแม่ง
โดนหนักเหมือนกันว่ะ
โดนแม่ด่ามั้ง
ใช่เหรอ
เออไม่รู้แม่งว่ะ
โดนหนักกันแหละฟิล์มก็ตัวเข้าเหมือนกันแหละ
อืม
แล้วมันหนักปะ
ได้ยินว่าแม่งแตกอ่ะ
หนักเลยมันเจ็บอ่ะ
อะไรแตก
หัวแตก
เล่นเหี้ยอยู่
เออเล่นอะไรเลอะเทอะโอ้
ตอนแรกอ่ะ หน้าไป
เฮ้ย ยิ่งเจ็บไอ้เนี่ย
นี่เลยแบงค์กับกูวิ่งเปิดพร้อมกันเลย
เฮ้ยมันสกปรก
อิดกับจิววิ่งตามเลย
แล้วตอนนี้สภาพมันเป็นไงบ้างไอ้
ก็แค่หัวแตก
ฟิล์ม
เฮ้ยไม่ทำเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าละลานดิ
หัวแตกเลยเหรอ
ก็มันอ่ะพวกกูปวดมือแดงกันเนี่ย ต่อยเต็มๆอ่ะ
มึงอ่ะไม่เห็นฉากที่กูกระโดดเตะเซริสวะไอ้สัตว์
ลายวืดไอ้เหี้ยล้ม
ถุย ถุย
ก็ไม่ขนาดนั้น แต่
กูอ่ะกระโดดขาคู่
ไอ้ฟิล์มแม่งสุดว่ะเมื่อวานอ่ะ
ไอ้เป็นตัวจริง
แม่ง ใจจริงไอ้ฟิล์มอ่ะ
ลากเลยล่ะ บอกให้วิ่งนะไม่วิ่งลากกันนะเว้ย
เออไอ้ฟิล์มแม่งสุดอ่ะ
ไอ้ฟิล์มล่อตีเลยด้วย
เป็นไงบ้างวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮียเรือมาอีกแล้ว
ไอสัตว์นี่ก็วิ่งจังเลย
ปัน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 
ไม่เบื่อมั้งเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ยสัตว์ว่าขับบ่อยๆ
หายไปได้เหรอ
เพลงอะไรเพลงเสียงเขาโคตรดังเลย
วันนี้ไปต่อดีกว่า
ไปอีกเหรอ
เอาดิเอาคืนให้ฟิล์มไง
เออ
เออก็ได้
ไปแค่นี้ก็ได้ฟิล์มต้องไปหรอก
ฮะ
พี่หายทำอะไรคนเดียวตรงนู้นวะ
ให้ฟิล์มพัก
ฮะ
เออ
พี่หายทำอะไร
อะไรนะ
ทำอะไรวะ
อ้าวมันทำอะไรของมันวะ เฮ้ยอย่าบอกนะเอ้ย
ปวดขี้เปล่าอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยพี่หายดูดบุหรี่เว้ย
ไม่กล้าดูหรอก
กูก็วางนะ
ไม่ดูดหรอกเชื่อกูดิ
หายมึงหันมาดิ หันมาดิ
ไป
มึงหันมาดิ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
ยี่ห้อเดียวกับกูด้วย
ไอ้ยะ
โอ้โห
นี่พวกมึงเล้าจนมันดูดเหรอวะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ใจ
ตัวคน
เออไอ้มึงแน่ใจแล้วว่ามึงจะดูดอ่ะ
เออ มึงคิดให้ดีก่อนก็ได้นะก่อนพวกกูดูดมันก็ นะ
พี่บอกว่าให้มึงให้ดู
เฮ้ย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  เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงมึงเผาบุหรี่เหรอ
โห นี่มึงจุดแล้วเหรอกูนึกว่าเผา
ไม่ กูอยากรู้ ไอเนี่ยมันไม่ดีอ่ะพวกมึงจะดูดทำไม
If you're not drunk, ladies and gentlemen, get ready to get fucked up. Let's do it. Ha ha. LMFAO, you know it. Let John, yeah. All of the alcoholics, where you at? Let's go. Hey. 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 Uh-huh. Hey.